จุ
อืม
จุโอ้แม็กจะดอก
ฮู้
โอ้
ฮู้
โอ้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 
ฮู้ฮู้ฮู้
ไอสัตว์หมาไม่ง
มันจะกัดใครสัตว์
หน้ากากก็รู้ว่าจะกัดคน
โอเค อันนี้ก็คือ part ต่อจากไอ อ่า part คลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดดูคลิปที่แล้วก็กดตามนี้เลยครับ ตาม
ไม่ต้องกดไม่ต้องกดไอสัตว์ไม่ต้องกดไม่ต้อง
กด กดไอ้หน้ากากหมาเลยครับ ไม่ก็หน้ากากไอ้บูลโดเซอร์ครับ เลือกกดอันไหนอันไหนกันนึงก็ได้ ถ้าคุณชอบหน้ากากหมาก็กด ถ้าคุณชอบหน้ากากบูลโดเซอร์ก็กดครับ ลิงก์เดียวกันครับ
ไม่ต้องกด ไม่ต้องกดไม่ต้องกด ไอ้กด
ทำไมวะ
อ่าอ่า
ไอ้กดแม้ได้เป็นอ่าสองนิ้วไอ้เหี้ยแพทก็คือไอ้แพทมันขนาดแค่สองนิ้วเองรู้นะ
อ่า
โอ้ยเฮีย
สองนิ้วคืออะไรของแม่งอ่ะแค่ของแม่ง
อย่าเลย โอเค ยังไงก็ อันนี้คือมาจะมาแบบบู๊กันนะครับ ในด่านด่านอ่าทำอาหารออกไปครับ
อ่า ทำอาหารออกฮะทำอาหารออกไปเออง่ายเนาะ
ก็ดูดิ Cook off ไอสัตว์
ไอ้ฮะ
ชื่อว่า Cook off ไอ้เหี้ย
Cook off อาหารออกไป
เออ
เออคาวาอี้
ต้องเล่นอะไร
ไอ้ใหม่นะครับ จากตัวละครแจ็คเก็ตที่มันเคยเป็นไก่นะครับ มันได้สืบทอดวงตระกูลมันให้กลายเป็นตัวหมาแล้วครับ แล้วก็ชื่อใหม่เขาชื่อว่าด็อกด็อกเก็ตครับ
<laughs>
ด็อกเก็ตด็อกเก็ต
ด็อกเก็ตเขาชื่อว่าด็อกเก็ตไม่ใช่แจ็คเก็ตแล้วนะครับแจ็คเก็ตมันไก่ครับ
คอก คอกเก็ตเลยดิ
แต่
นี่มันทำอะไรอยู่วะไอ้แคทเอ้ยใหม่
ฮะแต่งปืน
ใหม่ปืนโยอ๋อแต่เสร็จยัง
ยัง
ใหม่นะใหม่หนึ่ง
ขอโทษครับ
ใหม่สอง
แป๊บครับ
ใหม่สาม
ยังกูได้แล้วเสร็จแล้วเพื่อนเสร็จแล้ว
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นับเร็วมาก
เหี้ยไปเอ้ยปืนแม่งค้างอยู่ตรง scope พอดีเลยเย็ดเป็ด กูจะมี scope เลย
มึงก็สุ่มเอาใช้สายตาแห่งหมาเอา
เออหมาตาดีไม่ใช่เลยได้ข่าว
กูแล้วกูจะของไอ้ใหม่เออเป็นริปเปอร์หรือไงมันรู้สึกซองซองแปดเลยอ่ะ
เออใช่
ได้
<laughs> โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
ริปเปอร์
มึงกลัวจริง
เดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนกูลืมไปเลยว่าเคยมีค่าเป็น
ฮะค่ะ
โอ้เอสเอ
ต้องไปเรียนกูต้องเรียน
โอ้โห
โอเค
ไปกูคือริปเปอร์ตอนเนี้ย
ไป
สิบสี่อันเลยเหรอ
เตรียมเตรียมปล่อย ulti ได้ได้ได้ ส่วนผมคือ engineer นะครับ
ไม่ไม่ใช่ได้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 มันกากไปแพทมันต้องพองตายพองตาย
<laughs> มันก็ได้ได้ได้พอ
เฮ้ยกูมาปล้นสัตว์
ได้ได้ได้ไอ้เหี้ยใครเล่นสลิง ไอสัตว์เปลืองกระสุนนี่เหี้ย
ยิงแบบนี่เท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 ่
เปลืองกระสุนนี่สัตว์
ๆกระสุนกูไอ้สัตว์ไม่ใช่กระสุนมึง
นี่เนี่ย
กูรู้แต่มันเปลืองกระสุนกูเปลืองแทนด้วย มาวันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาเคมีกันนะครับ
ต้องต้องจำสถานที่นิดนึงฮะว่าของมีตรงไหนบ้าง
ไอ้สัตว์
เพชร
แล้วเจ๊ในห้องนั่นแหละห้องเล็กนะอันเดียว
โอ้ดีเพื่อน
ต้องเก็บในห้องให้หมดแล้วก็เอ่อข้างล่างด้วย
เฮ้ย ภารกิจ
โซดาโยเฮีย
ภารกิจนี้ถ้าใครเคยเล่นก็น่าจะรู้แหละครับว่าเป็นภารกิจที่พวกท่านอาจเฟลหลายครั้งเลยแน่นอน เพราะการลีลาของไอ้คนที่แม่งบอกสูตรยาครับ
เออพอไอ้เหี้ยแพนเอง
เกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
ไม่ต้องห่วงนะรอบนี้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะ
ผู้เชี่ยวชาญคือ
คนนั้นชื่อเอ่อ
ด็อกเก็ต
ด็อกเก็ตครับผม
วันนี้เขาจะมา
ด็อกเตอร์ด็อกเก็ต
วันนี้เราเขาจะมาสอนวิชาเคมีกันนะครับ
ด็อก
ว่ายานี้ต้องใส่อ่าสารสารอะไรมั่ง ใส่สารส้มใส่เหี้ย
กระโดดยิงกระโดดยิงไอ้เหี้ย
โอเค
กระโดด
นี่คือจะเป็นการบอกสูตรยานะครับ ที่มันบอกคอสติกโซดา
คอสติกโซดา
คุณต้องฟังเขาสองรอบครับ ก่อนที่คุณจะใส่ยา ไม่งั้นคุณอาจจะพลาดแล้วก็ยาก็บึ้ม
จะไปโก้ครัน
ครับ แล้วใครโดน อาร์ เค โอ ไล่อยู่ คอสติกโซดา ดูมันพูดนะ ดูมันพูด โอเค รอบสอง ถ้ามันพูด อ่า ไม่ เหมือนประโยคแรกก็แปลว่าคุณใส่ได้เลย คอสติกโซดา
คอสติกโซดา
จะสัก
ถ้า ถ้าเกิดคุณจะเอาสารพวกไอสารธาตุต่างๆที่ใหม่เขาเอามาเนี่ย ต้องเอาจากนอกบ้านครับ หรือไม่ก็ อ่า เอามาจากเฮลิคอปเตอร์ที่เราส่งสัญญาณเรียก supply มา
อือฮึ
ด่านนี้สามารถคุณมีสองทางเลือกตอนที่รถมาคือคุณจะหนีไปเลยในปริมาณยาเท่าที่คุณทำได้ กับคุณจะทำยาต่อในปริมาณมากที่สุดที่คุณจะทำได้
มันทำได้เรื่อยๆครับมันทำได้ถึงยี่สิบห้าอันเลย
ถือว่าเป็นการ
ซึ่งมันจะรวยมาก
ครับ ถือว่าเป็นการปั๊ม
เป็นเงินเป็น
เอ็กซ์พีปั๊มตังชนิดหนึ่ง
เงินเยอะ
แต่ด่านนี้คุณต้องระวังหน่อย ถ้าเล่นไปเรื่อยๆ คุณอาจจะ supply ไม่พอหรือไม่ก็จะตายห่าก่อน เพราะฉะนั้นคุณต้องกะอ่าสถานการณ์ให้ดีครับ
เอจอยได้ปะเนี่ย
โอเค
สักครู่สักครู่
หวังว่ามึงคงยังไม่ได้วางกล่องกระสุนอะไรนะ
ยังยังไม่ได้วาง
อย่าเพิ่งนะ ดูมันพูดบอกว่าไอ้กดบัสสิบนะครับ
เอ็ม ยู
อย่าเพิ่ง wait a second มันต้องเป็น caustic soda โอเค เห็นไหมครับ มันจะลีลาเป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นก่อนตอนที่มันพูดครั้งแรกคุณอย่าเพิ่งเร่งรีบไปใส่ยา เพราะว่าตอนมันพูดครั้งที่สองคุณอาจจะ fail ก็ได้อย่างเช่น
โอ้โหไอสัตว์อยู่ข้างนอกเลยโกด
<laughs>
สัตว์สัตว์สัตว์
อย่างเช่นคุณ อย่างเช่น อุ้ย บูลโดเซอร์ อยู่ อยู่ที่ผสมยา ไอสัตว์ บูลโดเซอร์ อยู่ตรงที่ผสมยา เฮีย
มาได้ยังไงวะที่ไหนอุตส่าห์อยู่ข้างนอก
ไอสัตว์เฮ้ยขึ้นมา
โปรดิวเซอร์บอกกูจะมาเอายา
เล่นยากับเขาก็ไม่บอกด้วยบูลโดเซอร์
เฮีย กูก็ขึ้นไป
ใหม่แปะไม้หน่อยก็ดีนะใหม่มึงมีไม้
กำลังจะแปะ คิดอยู่จะแปะตรงไหน
อืม
ก็ตรงนั้นแหละ
เออ
แปะได้แค่ข้างบนอ่ะข้างล่างค่อยคิด
แปะข้างบนเถอะ บูลโดเซอร์ เดี๋ยวแม่งบูลโดเซอร์มันแอบเล่นยามอีก เมื่อกี้มันพูดว่าไฮโดรเจนคลอไรด์นะครับ ถ้าเกิดมันไม่พูดครั้งที่สองที่มันพูดว่า wait a second หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย แปลว่าอาจจะชัวร์ก็ได้
ชิด
คือเอาง่ายคือด่านนี้คุณต้องให้มันพูดสองรอบก่อนที่คุณจะใส่ส่วนผสมยา เพื่อความปลอดภัยในการผสมยา ถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดคุณพลาดครั้งเดียว เท่ากับคุณไม่สามารถทำยาได้อีกอีกอีกต่อไปแน่นอน
มันจะมันจะจบแบบเลย
ครับ
เอานี้ก่อนดีกว่า นี่หนึ่งเซต
โอ้
ถ้ามึงนี่เสียงญี่ปุ่นบ่อยๆไม่ต้องพูดถึงแล้วกูชี้บ่อยกูชี้สั่งเรื่อยๆตอนนี้กูอะ
อ่ะฮะ ถ้าตำรวจ
ภาษาญี่ปุ่นมาเต็มเลยตอนนี้นะ
ถ้าตำรวจตัดไฟคุณก็ไม่ต้องไปค่อยสนอะไรมากเกี่ยวกับไฟนะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ค่อยมีผล
โดดมาเลยเคโดดมาเลยเคโดดมาเลยเค
เคอย่าคิดสั้น
กูโดนแล้วโอ้โห กูโดนแล้วพอใจมึงหรือยังไอ้สัส
กูมีมีหน้าที่กันข้างล่างนี่
อ่า
ไม่มึงมึงมีหน้าที่เยี่ยว
โอเคเยี่ยวไปเดี๋ยวมาครับ
นี่ถ้ามันพูดส่วนผสมพร้อมกับเครื่องหมายคำถาม อย่าไปเชื่อใจมันครั้งแรกควรเชื่อใจมันรอบสองเท่านั้น
อย่าเชื่อใจไอ้เหี้ยใหม่
อย่าเชื่อใจคนที่บอกสูตรยาเลยเถอะ โอเคดูที่มันจะพูดอะไรไหม โอเคใส่ได้คอสซิโซดา เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ แบบนี้เราจะทำยากันมากสุดกี่กี่กล่องกันดีครับใหม่
เอาประมาณสักสิบ มันจะนานไปไหม
ไม่รู้ดิที่ part นี้จะ
มันจะ ทันเวลาไอ้แพ้ไม่ได้
เออจะทำเวลานอนผมไหมไม่รู้
ไม่โดนนะฮะจุดนี้ ไปเลยไอ้เหี้ย
เจนี่ก็ยิงรัวจ้า จิ้ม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 
จะจิ้มทำไมต่อยดีกว่าไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ โอ้ โอเคสายเต็มที่ลำบากหน่อยนะ
เอ็ม ยู แน่
โอ้ยไอ้สัตว์ ล่วงเอง
What happened?
อ้าวแพทมาแล้วครับ
แล้วก็ได้ไง เอ็ม ยู มัสสิ
ๆกูเดาออก
ที่นี่อ่านใจคนออก โอเค thank you
ไอ้เซนที่มึงขวางระเบิดกู
โอ้ยเฮีย แล้วใครโยนระเบิดมาหากูวะ
อ้าวมึงไปวิ่งตรงนั้นเอง
แพทหมายกันไหมแพท
ฮะกูหมาไอ้เหี้ยจากที่มึงใส่หน้ากากหมาคราวนี้กูหมาเอง
เออมึงมาจริง
เออไม่
โอ้โอ้โหกูหมาด้วยแล้วว่ะ
หมาจริง
ไม่แปลกมึงหน้ากากหมา ด้านนี้เยอะด้านนี้เยอะ เดี๋ยวคุ้มกันให้ เป็นที่สามเครื่องน่าจะพอแหละ เอ้ยบูดอดำบูดอดำ
ตอนไหน
โอเค thank you เอ้ยยังได้อยู่แล้วยังได้อยู่ อยู่ให้นานที่สุด
รถมารถมารถมาเอาเอายามา
โซดา
ยามา
อย่าเพิ่งนะ
โซดาโซดาโซดา
เอา
อุ้ย
จะลงอีกแก
เอาแพทมึงขยันล้มจังวะ
กูโดนสไนเฮีย
ตอนไหนจัดการยัง
อ่า sniper down
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โยนทางไหนดีวะ
โยนลงมาเลยโยนลงมาเลยทางไหนก็ได้
ทางไหนก็ได้งั้นก็ไปทางไอ้เหี้ยแพทนอนแล้วกัน
เอาทางที่มันมีทางให้กูเอาอะหน้าต่างเห็นน่ะ
ไฮไดรเจนคอรัส
โอ้ทางโน้นใช่
ก็ทำง่ายๆทางนี้มันไม่มีหน้าต่างเนี่ย
Someone มี first aid ไหม
ไม่มี
ไม่มีนะฮะจุดนี้
ขอ first aid หน่อย thank you
โยนไม่เข้าโทษที
Okay, thank you.
เอ้าไอ้สัตว์กูโยนไม่เข้ากูโยนกาก เออไอ้สัตว์ออกสักที
That's one.
อ่าสวยนะมึงเนี่ยโคเกอร์ อ่าสวยนะมึงเนี่ย
ทำไมเอาของมันแต่งงานไหมล่ะท่าสวย
อ่าสวยดีขอแต่งงานหน่อยครับขอสิบล้านเนี่ยก่อน
เดี๋ยวไหมเนี่ย
เออแบบมึงมีมึงอาจมีอะไร มึงอาจมีเมียขึ้นมามึงเจอโคเกอร์เตะทีนี้มึงหลับเลย
โอ้ โหดไป
ออกไปเอง
โอ้ยเคจอยมาพอดีครับ
เฮ้ยหันหลังหันหลังคือโคเกอร์เตะกูโคเกอร์เตะกูเนี่ย โคเกอร์เตะกู
หืม
ชื่อมัน
ข้างหลังมึงมีโคเกอร์เหรอ นั่น
นั่นไง
เอื้อก อาร์ เค โอ อยู่เลย
ไอสัตว์มาใกล้ได้ใกล้ใกล้ได้ใกล้ตีนมาก
เฮ้ยช่วยหน่อย
เอาเหรอเอาไม้โดนรถทับเหรอ
ไอ้เหี้ยตีนทับไอ้สัส
ไม่ใช่รถทับ กลับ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 เถอะกลับเถอะ
กลับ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 
มึงจะไปไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ย taser ช็อตกู
ทิ้งไอ้เหี้ยแพทไปเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ตอนไหนตรงนู้น
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
ทำไมได้ยินเสียงโคเกอร์
โอ้โหแม่งเตะหัวกูไอ้สัส
ไม่ตัวอือหือ
เฮ้ยเฮ้ยสัตว์ไม่ล้อเล่นนะ
เฮ้ยเฮียแม่งเดินขึ้นไม่ได้โอ้โหเคมึงช่วยสักคนหนึ่ง
อ๋อจริงอ่ะ
ช่วยได้คนนึงช่วยได้คนนึง
มึงช่วยแพทไป
ชิวแม่งบังกูอยู่หัวป่วยเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ว่าเจอละเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
กูจะเด็ด
เฮ้ยไอ้
โอ้
ไอเนี้ยไอเนี้ย
เหี้ย มา
ไอเนี้ยที่มันยกมืออ่ะ
ถึกคอไอ้เหี้ยบอกเลยรอบเนี้ย ถึกคอไอ้สัส เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เนี่ยไอไอโกสไอคนเนี้ยที่ยกมือข้างในอ่ะ
กูไม่ต้องไม่ต้องสุดกูหมดเตียงเลยตอนเนี้ย
จะเริ่มกูหลุด
มีแค่ปืนระเบิดเหลือตอนเนี้ยไอ้เหี้ย อืมเอาปืนระเบิดยิง sniper ไอ้เหี้ย
โอ้ลงทุนมาก
เก่าเนาะ
โคตรเหี้ย
อือหือ ว่า sniper ตายอ่ะ
ตุ้ม โอเคไหมตัว
อ้าว
ไปทำอะไรข้างล่างดู
แปลส่วนผสมไง
กูหยิบยา
อืม
โอ้ยเฮียอย่าออกเลยอย่าออกเลย
โอ้
ไปเสียไม้ถูกละ ตัวมันไหนวะไอ้ตัวไหนไอ้ตัวไหน
ข้างหน้าเพียบเลยบอกตามตรง
หน้าปาระเบิดใส่มากเลยอารมณ์นี้ต้องปา
โอ้โห
พวกมึงกำลังจะไป
อันนี้ก็หลุดจังเลยนี่ก็หลุดจังเลย
หมายกูเป็นหัวคอในสกายเนาะ
นั่นคือเคทำไมถึงลดบ่อยเหรอเป็นไร
ก็เพราะว่ากูคือหัวคอในนี้
อ้าวล้มสองคนเลยว่ะ
โป๊กเกอร์เตะกูอีกหาย
เฮ้ยเฮ้ย taser stun
จุดอ่อนโป๊กเกอร์เนี่ยเลยเกมเนี้ย
taser stun เข้าเข้าแล้วเข้าแล้วไอ้เหี้ย
สวัสดีเพื่อน
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เข้าไปในบ้าน
เข้าไปเข้าไปเลยกูได้อยู่
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
สมองเรามองมองไม่เห็นเฮสมองไม่เห็นโป๊กเกอร์เท่าไหร่มองยาก
เพื่อมันมีแว่นไง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแพ็กเกจมาแล้ว เดี๋ยวกูเอาแพ็กเกจให้
ปิดเลยสัตว์
อย่าล้มนะมึง
Equipment เออ
ไฮโดรเจนคลอไรด์ It's called your finger
โอเค มา
ไฮโดรเจน
มาแล้ว incoming
ตารางธาตุนะครับเรียนวิทยาศาสตร์แป๊บ
เรียนเคมีให้ดีนะครับตารางธาตุ เอ็ม ยู เอ็ม ยู มัสซิมัสซิเอ็กไซ เราจะได้เรียนตารางธาตุเพิ่มจากเกมนี้แค่สามธาตุเอง เอ็ม ยู มัสซิเอ็กไซ ซี เอส Caustic Soda
พวกนี้มันก็เอามาทำไอ้นี่นะ
ระเบิด
มาทำยา
ครับแต่ว่าสารสารไฮโดรเจนคลอไรด์แม่งเอามาทำระเบิดเหี้ย
นี่
มันเป็นสาร
ไฮโดรเจนคลอไรด์เพิ่งใส่ไป acid
เกือบโดนเตะแล้วไอ้เหี้ย
ถ้ามาถ้ามาอีกรอบก็ไปละกลับ
มาอันนี้มารอบสุดท้ายแล้วก็ไปแล้วใช่ไหมเพราะว่าผมก็จะไปอ่าหยุดนี่แล้ว อะไรไฮโดรเจนคลอไรด์ไฮโดรเจนคลอไรด์
เออ ไฮโดรเจนคลอไรด์
มันบอกไฮโดรเจนคลอไรด์
เออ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 
ไอ้เหี้ย
ตรงเนี้ยจะได้ทำเร็ว
อ่า โอเค
ๆอยู่แถวๆเนี้ย
แล้วเขา กูต้องไปอาบน้ำล้างจานเฮ้ย
เอารอบเนี้ยให้รถมันมาก่อน
ให้รถมันมา ไหวไปแล้วนะโหยโค้ดดูโค้ดนะครับเขามาบู๊ขนาดนั้น caustic soda
มันก็เหลืออันสุดท้ายอ่ะเออ
เกือบเตะกูได้สัตว์
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
รถมารถมาแล้วรถมาแล้ว
รถมาแล้วนะครับ มาแล้วใช่ไหม
ไปก็ไปเลยมา
ไปเอาไป
ไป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 
ไปทางไปทางซ้ายนะไปทางซ้ายไปทางซ้ายมึงออกทางซ้ายกัน
ไปมือใช่ไหม
ออกทางซ้ายออกทางซ้ายออกทางซ้ายกูอยู่
ได้ได้ เฮ้ ที่จริง สำหรับท่านผู้ชมที่จะเล่นแบบนี้ครับใครที่จะทำยาเพิ่มอีกก็ทำได้ครับแต่อันนี้พวกเราพอแค่นี้เพราะว่า อ่าคน
มันทำได้เรื่อยๆนะ
คน เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเอื้อไอ้เหี้ยโคเกอร์
ช่วยด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กูโดน Smoker ดึง
Smoker ไอ้เหี้ยเกมนี้ไม่มี Smoker ไอ้สัตว์นั่นมัน Left four Dead Taser กู stun กูอีก
เออ
เอารถตูนเอารถ
โอเคโอเคเอาหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
เอาหมด
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วหมดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เกิดเกิดนั่นยืนจ้องหน้านั่นยิงข้ามมาสิ ยืนจ้องหน้าอยู่ไหน
เฮีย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  เฮ้
กลับบ้านกัน
กลับบ้านครับทุกคนเรา
ตัด
อย่า
ทำยามามากพอแล้ว
ตัวมันแม็กเลย
อ่ะพอละไอ้สัตว์เดี๋ยวกูต้องไปล้างจานอาบน้ำอีก
อืม แบบนี้มันก็ไม่ อืมเป็นแบบที่ ปั๊มตังค์ที่ดีมากนะครับ
ได้ตังค์เยอะดูได้ตังค์เยอะได้ตังค์เยอะมากนะมาทำยา
มาพูดนะ
สองล้าน
ทำทำเองอร่อยด้วย
อื้อหือเวลไม่อยากไม่อยากจะพูดเวล เรื่องเวลเนี่ย
เยอะเป็นพิเศษครับ
ล้านหนึ่ง เจ็ดเค
ดูครับ สำหรับใครที่ใครที่ต้องการเวลใครที่เพิ่งจุติใหม่ๆแล้วต้องการเวลเข้ามาแบบนี้ได้ครับ
ไปถ้ายิงทำไปได้
กูจะแซงมึงให้ดูเชแพท เอาอีสัตว์ตังเอาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ได้ตังค์สองหมื่น
เอาเครียดเลยกู
ด้วยโค้ดมึงได้ละลายเลยเนี่ย
มูวิงมาก
หัวใจฮะ
มูวิงมากกดน่ารักมากน่ารักก็
น่ารักเหรอสัตว์น่ารักเหรอสัตว์
<laughs> ทำไม
น่ารักเหรอสัตว์
เอื้อกเรียบร้อย
ไอ้สัตว์ไอ้กูเหี้ย ใจร้ายอ่ะ
จบเพียงแค่นี้นะครับ
โอเค
โซน
ยังไงก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับ พี พี เอ ถ้าชอบก็อย่าลืม subscribe ด้วยครับยังไงก็โค้ดผมใหม่โจรสี่ตัวก็ขอบายเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่ต้องซับไม่ต้องซับ
โอเคโค้ด
ไม่ไม่สี่ดิสามสามต้น
ไอสัตว์กูเราจะบอกให้มึงใช้วิธีแบบเหมือนไอเคเลย
เอ่อแล้วก็คำเตือนพิเศษถ้าเกิดมีปัญหาไอ้แพทเพื่อนเต็มแล้วก็ช่วยกรุณาส่งการให้เฮียแพทด้วย
ครับครับ
เพราะการ up level ของใน Steam ก็คือสำคัญมากจะได้แพทไอ้ไอ้เฮียแพทจะได้เพิ่มเพื่อนได้
ครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ยนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ยังไงก็ขอบายเพียงเท่านี้นะ
ชัดเจนเลยครับ
ขอบายเพียงเท่านี้ครับ
อ่ะไปไป
ขอบคุณที่รับชมครับบายครับ